สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำน้ำหมักนะคะ อันนี้ก็เรียกต้นสาบเสือเด้อ ถ้าภาษาโคราชเขาเรียก หลงล่างค่ะ หลง หลงล่างเนาะ แม่แก้วจะเก็บไปทำน้ำหมักนะคะเนาะ เป็นป่าเป็นดงเลยค่ะเนี่ย เยอะมากเลย เดี๋ยวเอาไว้รอตอน ตอนมันดอกเนาะ ตอนมันดอกนะคะ ตอนมันดอกจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะเนาะ เยอะมากเลยค่ะเนี่ย แม่แก้วจะเก็บไปสักหนึ่งกำนะคะ ไปทำน้ำหมักนะคะ เยอะมากเลยค่ะเนี่ย เรียกสาบเสือนะคะเนี่ย เป็นป่าเป็นดงอยู่ตรงหน้าบ้านแม่แก้วเองเนาะ ว่าเขาไม่ได้ตัดทิ้ง เป็นที่ล้างนะคะ เป็นที่ล้างเนาะ เขาจะไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นมาเองเนาะ แม่แก้วก็จะเอาใบแก่ๆมันนะคะ เอาไปทำน้ำหมักนะคะ ไล่แมลง ทำน้ำหมักไล่แมลงดีมากเลยค่ะเนี่ย รากมันก็ต้มเป็นยาสมุนไพรได้นะคะ ต้มคู่กับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ งวงช้างเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะไปถ่ายให้ดูนะคะ ต้นงวงช้างนะคะ จะใช้รากมัน ใช้รากสาบเสือกับงวงช้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นงวงช้างนะคะเนาะ แม่แก้วได้ปลูกเอาไว้นะคะเนาะ เอาเมล็ดมันมา มา มาหว่านไว้นะคะ มันก็จะงอก งอกอยู่ข้างๆโอ่งแม่แก้วเนาะ อันนี้ก็จะใช้รากมันนะคะ รากสาบเสือกับรากอันนี้เนาะ มาตากแห้งนะคะ แล้วก็ใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ ต้มเป็น เอ่อ ยารักษาโรค เอ่อ อักเสบนะคะ อักเสบภายในเนาะ ปอดอักเสบนะคะ เกี่ยวกับปอดอักเสบนะคะเนาะ ต้มแล้วหายค่ะ ต้มกินสักแก้วสองแก้วนะคะเนาะ หม้อสองหม้อนะคะ ก็จะหายดีนะคะ แต่วันนี้แม่แก้วจะพามาทำน้ำหมัก น้ำหมักไว้ไล่แมลงนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ทำเนาะ อันนี้แม่แก้วมาถ่ายให้ดูคู่กับใบสาบเสือนะคะเนาะ ไปกันค่ะ เราไปทำน้ำหมักกันค่ะ แต่คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำน้ำหมักนะคะเนาะ อันนี้ทำน้ำหมักไล่แมลงนะคะเนาะ เราจะหมักไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะเนาะ หนึ่งคืนก็จะใช้ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นใบสาบเสือนะคะเนาะ แม่แก้วเก็บมาเยอะมากก็จะหมักเอาไว้เยอะๆหน่อยนะคะเนาะ ก็จะมาหั่นกันเลยค่ะเนาะ หั่นนะคะ อันนี้ใบสะเดานะคะ จะใช้สามอย่างนี้นะคะ ใบสะเดา ใบ ใบสาบเสือ แล้วก็ใบน้อยหน่านะคะ ภาษาโคราชเขาว่าน้อยแหน่เนาะ น้อยแหน่ น้อยหน่าเนาะ ใช้อย่างละหนึ่งกำมือก็ได้ค่ะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แต่แม่แก้วจะใช้น้ำสักประมาณสักสองสามลิตรนะคะ เพราะว่าแม่แก้วปลูกผักปลูกพริกเยอะนะคะ ก็เลยจะมาทำน้ำหมักให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะเนาะ ใบสะเดาเราก็จะ รูดเอาสัก สองกำมือนะคะ รูดแล้วเราก็มา สับนะคะ สับ รูดรูดมาแบบนี้เราก็จะมาหั่นมาสับกันนะคะ มาสับให้ ให้เล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทุกอย่างเราก็จะมาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆเลยนะคะเนาะ ใครจะเอาไปตำก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่แก้ว ไปตำก็ได้ไปปั่นก็ได้นะคะเนาะ ให้มันเป็นเล็กๆเลยนะคะ คือสับสามอย่างนี้นะคะ มันเล็กๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะเอามาใส่กระมัง ใส่น้ำไป หนึ่งลิตรก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งลิตรก่อนนะคะเนาะ เอาไปปั่นก็ได้นะคะเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะพานำไปปั่นนะคะ แต่เราต้องสับสามอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ แม่แก้วไม่ได้ใส่ปั่นนะคะ แม่แก้วจะ พอหั่นเสร็จแล้วเรามา แช่น้ำแล้วเราก็มาตำก็ได้ค่ะเนาะ มันจะได้ออกเป็น สีเขียวนะคะ ตำแบบนี้เอาเลยค่ะ ตำให้แหลกๆค่ะ แล้วน้ำของเขาก็จะออกมาเป็นสีเขียวนะคะ แม่แก้วก็ จะเพิ่ม จะเพิ่มหอมกับกระเทียมลงไปด้วยนะคะเนาะ เราก็จะไปกรองเอาแต่น้ำนะคะ หอมกับกระเทียมนะคะ อย่างละ แล้วเราก็ตำปนกันเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปกรองเอาแต่น้ำมัน จะบดเอาก็ได้ค่ะ จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตากแห้ง บดก็ได้นะ ตากแห้งแล้วก็เอามาตำ ค่ะ ก็เป็น ตำเสร็จแล้วเราก็จะไป ใส่น้ำกันเลยนะคะ อันนี้แม่แก้วทำปริมาณประมาณ เกือบสามลิตรนะคะ น้ำสามลิตรนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันเลยค่ะ แม่แก้วจะใช้เป็นผ้า ผ้ากรองนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็บางอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้สีขาวมันอาจจะเปื้อนสีได้นะคะเนาะ ก็เลยจะมาใช้ ผ้าพันคอเก่าๆนะ ผ้าพันคอเก่าๆนะคะ กองแต่ว่ามันไม่หนานะคะ บางนะคะ ในกระมังไม่มีอะไรนะคะเนาะ กองกันเลยค่ะ เวลาเราไปฉีดพ่นเดี๋ยวมันจะ อุดตันได้นะคะ เราก็จะมากรองกันเลยค่ะ น้ำจะออกมาเป็นสีเขียวนะคะ นี่เราก็ไปตำต่อได้อีกนะคะ พวกกากของมัน กากของมันนี่เราก็ ไปตำให้ให้เละเลยนะคะ ถ้าใครสะดวกก็ไป ไปใส่เอ่อปั่นก็ได้ค่ะเนาะ แต่เราขี้เกียจล้าง เราก็ใส่ครกตำเลยค่ะ โอ้ยหอม หอมสมุนไพร หอมกระเทียมค่ะ ออกแบบ กลิ่น ออกอะไรอ่ะ จะแสบตาด้วยนะคะเนาะ มัน มัน มันกลิ่น กลิ่นออกแบบนี้นะคะ เราต้อง รีบเอาใส่ขวดนะคะเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะเอาไปตำอีกทีนึงนะคะ นี่ตำใส่อีกเนาะ เพราะว่าน้ำ น้ำสามลิตรนะคะ จะได้สองขวดนะคะ ตำให้มันละเอียดกว่านี้นะคะ น้ำมันจะออกมาเขียวๆนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วให้ ให้ดูก่อนนะคะเนาะ นี่ถ้าตำให้ละเอียดนะ น้ำมันจะออกเขียวกว่านี้นะคะนี่ น้ำมันจะออกมาสีเขียว เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ น้ำมันจะออกมาสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ เขียวเข้มเลยเนาะ เดี๋ยวแม่แก้วจะตำแล้วเอามากรองอีกนะคะ จะใช้น้ำนี้เนาะ มันจะได้เข้มข้นนะคะ เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เราก็จะมาทำน้ำหมัก แบบภูมิปัญญา ชาวบ้านกันนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณ ช่อง ช่องคุณวัน สวนครัวด้วยนะคะเนาะ ที่แนะนำนะคะ แม่แก้วก็เข้าไปดูในคลิปนะคะ แนะนำมานะคะ แต่ว่า แม่แก้วก็มาทดลองแล้วค่ะ ทดลอง ทำใช้แล้วมันได้ผลค่ะเนาะ เราก็เลยจะมา ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะเนาะ กากมันเราก็จะเอาไปไว้ใต้ต้นผักนะคะ ใต้ต้นถั่วต้นมะเขือนะคะเนาะ ทำแล้วได้ผลนะคะ เพื่อนๆก็เลยมาลองทำอีกค่ะนี่ น้ำสีสีประมาณนี้นะคะ น้ำเข้มข้นมากเลย ทีนี้เราก็จะมา กรอกใส่ขวดนะคะ ก็ดูว่าจะได้ถึงสามลิตรไหม เอ่อ ถ้าเราจะหมักไว้ให้มันได้ผลดีนะคะ ก็ไว้ไว้ข้ามคืนได้เลยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ กระบอกก็ซื้อยี่สิบบาท แล้วเราก็มากรองอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีละอองมีอะไรแล้วไปอุดตันได้นะคะ แม่แก้วทำเสียไปหลายอันแล้ว อันนี้จะไปทดลอง ไปทด ทดลอง ฉีดให้ดูนะคะเนาะ เดี๋ยวอันนี้ไว้กรองใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวไปทดลองฉีดให้ดูนะคะเพื่อนๆ ใส่กระบอกนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แก้วขอกรอกใส่ขวดไว้ให้หมดก่อนนะคะเนาะ แนะนำว่าให้ใช้ เอ่อ ให้เก็บไว้ค้างคืนก่อนนะคะ หมักไว้ค้างคืนเนาะจะได้ผล แต่เราต้องปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้กากของมันเราก็อย่าทิ้งนะคะ ก็เดี๋ยวแม่แก้วจะพาไป พ่นดูตัวอย่างเลยนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้จะเอาไปไว้ใต้ ต้น เอาแปลงผักนะคะเนาะ จะไปโรยในแปลงผักนะคะ ไปกันค่ะ นี่คือต้นพริกในสวนนะคะเนาะ เราก็ฉีดเลยนะคะ นี่มด มด มดแดงมันขึ้นด้วยนะคะ มดแดงมันขึ้นนะคะเนี่ย เราก็จะฉีดเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเป็นหนอนเป็นแมลงอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มดขึ้นเต็มเลยนะคะเนี่ย ฉีดไปเลย ได้ผลเลย พริกกำลังดกนะคะ มดมันขึ้นนะคะ ขึ้นมาตามลำต้นเลยเน่า เป็นพริกสวนนะคะ ดกมากเลยค่ะเนี่ย ดกไหมคะเนี่ย ต้นเดียวดกมาก กิ่งมัน ดกเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูนะคะ รอดูอาการว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเนาะ จะได้ผลไหม กี่นาที กี่นาทีนะคะเนี่ย มันขึ้นลำต้นหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ นี่ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแม่แก้วจะเอาไอ้นี้โรยไว้ใต้นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็กลับมาดูกันนะคะ ประมาณสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวไปฉีดต้นใหม่ก่อนนะคะ ต้นนี้จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ สีม่วงนะคะเนาะ นี่ก็เป็นเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ฉีดไปเลยนะคะ ฉีดเยอะๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันค่ะเนาะ ต้นนี้ไม่มี ไม่มีเอ่อมดแดงข้างล่างนะคะเนาะ มีอีกต้นหนึ่งค่ะ ฉีดเลยนะคะ ฉีดช่วงเย็นๆนะคะเพื่อนๆเนาะ จะดกมากเลยแม่แก้วทำได้ผลนะคะ ฉีดเลยค่ะนี่โอ้ยดกมากเลยค่ะต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ไม่มีแมลงกินแล้วนะคะ ดกมากเลยค่ะ